น้ำนะครับได้ล้นจากเขื่อนนะครับ ล้นมาแล้วนะครับ ล้นคันไดนะครับ ไหลท่วม พื้นที่นาของชาวบ้านนะครับ ในที่สุดน้ำก็ล้นนะครับเป็นไปตามคาดนะครับ เป็นไปตามคาดการณ์ นี่แหละครับ โนรูนะครับพายุโนรู นั่นคือกองทรายนะครับที่เอามากั้นนะครับในที่สุดก็ ทนกระแสน้ำไม่ไหวนะครับเนื่องจากน้ำมันเยอะมากนะครับ พายุโนรูนะครับ ท่วมนะครับที่นานะครับชาวบ้านเรียบร้อยนะครับ น้ำไหลล้นคันไดแล้วนะครับ